อุ้ยแกงส้มมีไข่เจียวนะครับแล้วก็มีปลา ฮ้อนๆเลยนี่ เนื้อนุ่มดีมาก น้ำแกงถือว่าสุดยอดเลย แซ่บจนคำสุดท้ายกักพี่น้องครับโอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับผมมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับเมื่อนี้นะครับผมมีแนวมาต้อนพี่น้องอีกแล้วนะครับอุ้ย นี่ เมื่อนี้ได้แกงส้มครับพี่น้องแกงส้มมีไข่เจียวนะครับแล้วก็มีปลาปลาทอดนะครับเป็นปลานิ้นนะครับผมอุ้ยหาดใส่กันเลยพี่น้องครับ แล้วก็มีผักแก้มเช่นเคยนะครับเมื่อนี้ได้ข้าวเจ้ามาต้อนนะครับผมไหมพี่น้องผู้มักของแซ่บของนัวครับมากิน ข้าวน้ำกันหิวข้าวแล้วพี่น้องโอ้ย ส่วนจะได้กินข้าว <laughs> มามาแซ่บน้ำกัน แกงส้มครับโอ้ไข่นี่ไข่เจียวเบิ้งครับ ฮ้อนๆเลยนี่ ไม่กับเขา มา แซ่บมาก ปลาตัวเงี้ยเลยพี่น้องเบิ้งครับโอ้ย นี่หาดใส่ปลานิลทอด เบิ้ง ว้า นี่ ปิดเลย อืม เยี่ยมเลย เห็นมั้ยเนาะ แซ่บดีน้ำ วันนี้ก็ทอดแล้วไม่ไหม้เลยพี่น้องครับ <coughs> เนื้อ เนื้อนุ่มดีมาก ขออนุญาตหยิบก่อน มาครับพี่น้องครับกินข้าวน้ำกันแซ่บๆมื้อนี้ แดน แกงส้มปลานิลนะครับ มีไข่เจียวพร้อมนะครับผมหากใช้ ปลานิลทอดอีกนะครับ
อยากกินไข่เจียว
อืม
ไข่เจียว
ครับลอง
นิดหน่อยนิดหน่อย
อีกไหม
พอแล้ว
น้ำแกงแซ่บมากครับพี่น้อง <coughs> น้ำแกงถือว่าสุดยอดเลย เพิ่มความเผ็ด อืม ในการเลย ทิมเส้น ถึงมือถึงซ้อน <laughs> เอาเอาไปรถ อย่าถืออย่าท้ากันเด้อครับพี่น้องครับ <coughs> เอาแบบมวนๆกันนะครับ สาวก็กินข้าวน้ำเดียว
ก็ได้กินปลา
อืมมันกิน กินอะไรอ่ะ
ปลาทอด
อ๋อกินปลาทอดด้วยกัน กินปลาทอดคือพอ ง่วงหนังง่วงหลังอยู่ <coughs> ย่านกล้องดับ สิ่งยังไงเลย โอ้ ขออยากจับครับผม เนื้อยุ่ยดีมากครับ ขออนุญาตสีครับผม ปลาทอดตัวใหญ่นะครับ เนื้อนุ่มดีมากครับผม ทอดแล้วใหม่ๆคือกันพี่น้อง แซ่บ เข้ากันดีครับ แต่ว่าช่วงก้างนี่ครับมันก็ย่ำได้อยู่เด้ครับพี่น้องครับแต่ว่ากับ ย่ำก็คือแบบ กรอบไปเลยไหมแต่ว่ากับ ย่านเยอะอย่างว่า ว่าเป็นทอดกรอบ มาก นะครับ มาเด้อกินแกงส้มเหมือนกันครับพี่น้องครับ แกงส้มแซ่บๆพี่น้อง ปลานิลเป็นตัว อืม ขอน้ำหน่อย อืม น้ำ อืม อืม ดูดเลย อืม เอามา เออ กรอบอยู่ คำกันนะ แซ่บจนคำสุดท้ายกักพี่น้องครับโอ้ สุดยอดแกงส้มนะครับ เยี่ยมมากเลยครับผม แซ่บจนไปบ่ถึงเลย หิวเข่าหิวเข่าหรือแซ่บจักแซ่บจักหิวเข่าเอาทั้งสองอย่างครับพี่น้อง <coughs> อ่ะอิ่มแล้วนะครับพร้อมสู่งานนะครับ วันนี้นะฮะขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจโอ๊ตน้อยนะครับได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมอยู่นำกันไปซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อฮักแพงกันครับผมมื้อนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ